สวัสดีครับ คืนนี้จะพามาส่อง เนื้อ และรายละเอียดของเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รุ่นสองนะครับ ว่าพระแท้ที่เราพบเห็นกัน มันมีอยู่นะครับ มีอยู่จริงๆ เดี๋ยวกันนะครับ คืนนี้มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ กล้องก็ไม่ค่อยเป็น เป็นใจ แสงไฟ อันนี้ใช้แสงไฟ แสงไฟธรรมดาส่องนะครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขยายเนื้อให้ดู อ่า เนื้อหาพื้นผิวจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่า เขาหล่อจาก อ่า เบ้าดินไทย รายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะครับ จำ จำผิวไว้ ผิวจะไม่ ไม่ใช่ว่าเรียบตึงเหมือนพวกพระโรงงานนะครับ อันนี้คือพระหล่อธรรมชาติ เนื้อหาจะคล้ายๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเรา เหลืองอมเขียว อันนี้เป็นคราบเดิมที่ว่าใช้สึกไปบ้าง ไอ้ที่ว่าเนื้อทองเหลืองเปิดขึ้นมาเนี่ย คือว่าโดนใช้ จริงๆองค์นี้มีหน้ามีตานะครับเนี่ย มีหน้ามีตา แล้วที่สำคัญคือไอ้รอยขีดขีด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดูให้นะ เนี่ย ถ้าองค์ไหนถ้าเกิด ถ้าเราเจอ เจอรอยอย่างเงี้ย รอยตะกายตะกายอย่างงี้นะ ถ้าเราส่อง ส่อง ส่องตะแคงตะแคงดู ไอ้รอย ไอ้รอยตะกายคูดๆเนี่ย มันจะมี จะพบได้ อันนั้นแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นรอยแปรงปัดของหุ่นเทียนตอนที่ว่าก่อนที่จะไปติดช่อ แล้วเนี่ยรายละเอียดของ ของท่านจะคมมากเลย จะต้ององค์ล่ำๆอย่างเนี้ย แต่ แต่องค์นี้ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างเอาคราบ อ่า คราบเดิมออก มิติก็เลยมองเห็นได้ประมาณเนี้ย เราต้องพลิก พลิกดู แขนต้องล่ำๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าส่ององค์จริงจะ จะเห็น แต่เนี่ยที่เราเห็น ที่เราเห็นเนี่ย คือมันเป็นรอยแค่รอย รอยถลอก รอยที่ว่าผิวเปิดจากการใช้งานนั่นเอง แต่มิติจริงๆของท่านมี มีเยอะ มีเยอะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูนะ และเส้น เส้นสังกติ เส้นสังกติ เส้นจีวร เส้น เส้นสังกติเนี่ยจะลงมาอยู่นี่ เส้นจีวรนี่ยาวมาถึงนี่นะ ทะลุ ทะลุ ลงมาถึงนี่เลยนะ ใต้จักแล จากนั้นไม่พอนะครับ ถ้าเราส่ององค์จริงๆอ่ะ เราจะเห็น เราจะเห็นอีกมุมมองหนึ่ง พระถึงต้องส่อง ส่ององค์จริงๆ มันจะไม่ ไม่ ไม่ยุติอยู่แค่ แค่นี้ มันจะย้อยลงมาถึงนี่ เส้นนี้นะครับ เส้น เส้น เส้นจีวร เส้นนี้ ถ้าพระเก๊จะถอดไม่ติด เส้นนี้ และอย่างพระเก๊นี่เส้น เส้นพวก พวกเส้น อันนี้เขาเรียก บางคนก็เรียกเส้น เส้นตะกายด้วยใช้แปรงปัดออกโดยเป็นหุ่นเทียน แต่เซียนบางท่านก็เรียกไอ้เส้นรีด รีดหุ่นเทียน แต่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะเรียกเรียกเรียกแบบไหน แต่แต่ถ้าเป็นองค์ที่ว่าไม่ไม่ได้ใช้งาน หูตาจมูกจะมีนะครับอันนี้ลูกตาจะมีคิ้วด้วยมีจมูกมีปาก และหน้าท่านจะสังเกตดู หูท่านจะเป็นหูใบสีแต่องค์ไหนที่ว่าถ้าไม่มีคราบเดิมคุมเหมือนนี้ หูท่านจะออกมาเป็นอย่างนี้ จืดแล้วมาหยุดแล้วมามีขยับจึ๊กฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้เหมือนกันแต่นี่คราบคุมหมดแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นเนี่ยอย่างสมมติว่าไอ้ภาพพระในในหนังสือนะ ที่ว่าไม่มีคราบเหมือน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 ที่ว่าพระใช้งานจริงๆของจริงแบบนี้นะ เส้นนี้ก็จะมาหยุดแค่นี้ฟึบแล้วจะมาขยับตรงนี้ฟืดเนี่ยแต่ถ้าเกิดพระใช้งานจริงๆคือมันจะมองเห็นเป็นเส้นเดียวกัน ต้องแยกให้ออกนะครับพระใช้กับพระไม่ใช้ และรอยตะไบ ต้องเป็นตะไบเบอร์นี้ เบอร์หยาบๆแล้วเนื้อ เนื้อของท่านนี่จะเป็น เนื้อโซนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานล่ะ เป็นเหลืองอมเขียว หรือใครอาจจะเรียกเขียวอมเหลืองอะไรประมาณนี้ แต่พระหลวงพ่อทารุ่นนี้ รุ่นสองเนี่ย ถ้าสวยกว่านี้ราคาหลักแสนขึ้น ถ้าสวยระดับแชมป์เนี่ยเล่นกันถึงล้าน จะดูดูการแกะแม่พิมพ์ของเขา ดูการแกะแม่พิมพ์จำตรงนี้เฟืองเฟืองตรงนี้ต้องคม คมด้วยแต่องค์นี้ที่ที่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่า คราบดำคราบดำที่ว่าเป็นเป็นคราบคราบ คราบอ่า คราบเบ้าเดิมผมไม่ได้ล้าง เอาเฉพาะที่ว่าผิวเปิดไม่ดูแต่ถ้าเกิดเราส่ององค์จริงๆเนี่ย เฟืองนี่จะคมมากคมกริบ ถ้าส่องจริงจะเห็นเลยนะเป็นเป็นเป็นความความคมความยาว แต่ตำหนิที่ว่าดูกัน แต่ละคนก็ดูไม่เหมือนกันนะแต่ผมผมจะเน้นตรงนี้ เน้นตรงว่าจะมีเส้น เส้นแตกเส้นเกินตรงนี้ที่ว่าปาเก้มันทำไม่ได้ นี่เส้นนี้ เส้นนี้หนึ่ง แล้วถ้ารอแบบชัดๆคือตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่หรอก มันจะมาตึกมาเป็นองศาตรงนี้ เดี๋ยว จะตาลายๆหน่อยนะครับเพราะว่า ถ่ายตอนกลางคืน กล้องก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ให้ดูพื้นผิวแล้วกันครับ พระหล่อโบราณที่ว่าใช้ข้าวเบ้าดินไทยผิวมันจะไม่เรียบตึงนะ ใครบอกเรียบตึงไม่ใช่นะแต่นั่นเป็นพระโรงงาน นี่ มันจะเป็นรอยเม็ดกรวดเม็ดทรายที่ว่า ของไอ้เบ้าเบ้าดินไทยเราเราก็รู้รู้อยู่ว่าเบ้าดินไทยมัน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 จะไม่เรียบ แบบนี้ แบบนี้ นี่ มันจะเป็นรอย บุ๋มบั่มบุ๋มบั่มอย่างนี้ แบบนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกเขาเรียก เขาเรียกมีมีหู อันนี้เออมันจะมีจริงๆมันก็คือรุ่นเดียวกันนี่แหละ บางบางบางองค์หล่อแบบหูไม่ติดหรือหูหักไปเขาก็ตะไบหูทิ้ง อันนี้ยังเหลือร่องรอยการตะไบตะไบเก็บเพื่อความเป็นระเบียบ แล้วก็อันนี้นี่จะเห็นเม็ดบางคน เรียกเม็ดพระธาตุแต่จริงๆมันคือ มันคือไอ้พวกไอ้พวกทรายพวกอะไรที่ว่า ผสมอยู่ในอยู่ในอยู่ในส่วนผสมของของเบ้าดินไทยเรานี่แหละแต่พวกเห็น ในพระหลวงพ่อเงินก็มี บางคนก็เรียกเม็ดแร่บางคนก็เรียกแล้วแต่แล้วแต่เขาจะเรียก อันนี้ตะไบข้างจะเป็นอย่างนี้ แล้วรอย ด้านหลังจะดูแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กล้องผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่พื้นผิวจริงๆจะเป็นแบบนี้ สังเกตพื้นผิวดีๆนะครับพระหล่อโบราณจะต้องเป็นแบบนี้ มันจะไม่เรียบตึง มันจะต้องมีรูมีรูมีรูมี พุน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 เนี่ย ก็เกิดจากไอ้ดินเบ้า ที่มันจะมีพวกกรวดพวกทรายเข้าไปผสมอยู่ในนี้ แต่ตัวหนังสือเนี่ยจะต้องตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพระก๊อปปี้มันจะไม่ตั้งขึ้นมามันจะ มันจะเบอเบอร์ นี่ มันต้องคมชัดแบบนี้ แต่บางองค์บางองค์ถ้ารอติดติดแบบชัวร์เลยนะ หรือว่าพื้นผิวที่ว่าโดนล้างโดนอะไรหรือว่า เนื้อยังไม่กลับเหมือนเหมือนพระผมอันนี้อันนี้เขาเรียกเขาเรียกใช้แล้วเนื้อกลับ เนื้อกลับมันจะมีเขี้ยวตะขาบอยู่ตรงนี้ สองเงี้ยงแต่องค์นี้ผมก็ติดนะติดติดติดเงี้ยงเดียวแต่มันต้องตะแคงดูดีๆ ตะแคงดูดีๆจะติด พระหลวงพ่อทานี่จะหล่อแบบแบบพิมพ์ประกบหน้าหลัง พิมพ์หน้า พิมพ์หน้าคือพิมพ์ส่วนที่เป็นองค์พระ ส่วนที่เป็นองค์พระคือคือตรงนี้ จะมีความบางกว่าเห็นไหมอันนี้คือเส้น อันนี้คือเส้นแบ่งระหว่างหน้าหลัง อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นแม่พิมพ์หลังที่มีตัวหนังสือยัน จะมีความหนากว่า มันจะเป็นแม่พิมพ์สองสองชิ้นเอามาประกบกันตอนเป็นหุ่นเทียนนะ ตอนเป็นหุ่นเทียนเขาจะแกะหุ่นเทียน อันนี้หนึ่งอันเป็นด้านหลัง หนากว่าอันนี้หนึ่งอันเป็นด้านหน้าที่บางกว่าแล้วมาใช้ไฟลนประกบกัน มันจะต้องทิ้งเส้นนี้ไว้ให้เราเห็น เนี่ย เส้นเนี้ย เส้นรอยประกบเนี่ย เขาใช้ไฟลน แล้วเอามาประกบกัน ก่อนที่ว่าจะไปติด ไปติดช่อนี่ มันก็จะเป็นตะเข็บขึ้นมาอย่างนี้ นี่เราสังเกตดูได้ ต่อให้เขาตะไบแต่เขาก็ตะไบเก็บไม่หมดหรอกเห็นไหม นี่ด้านหน้าก็จะเล็กกว่าจะแคบกว่าด้านหลังก็จะจะมีความกว้างกว่า ทั้งสองข้าง มันเทคนิคการดูมันหลายๆคนมันมันมันแยกยากอะ ว่าใครจะดู ดูดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอ่ะเพราะว่ามันจริงๆมันเป็นพระหล่อโบราณ พระหล่อโบราณก็เข้าใจอยู่ ความผิดเพี้ยนเขาหล่อได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วถือว่าโอเค ยิ่งยิ่งยวดแล้วนะ อันนี้เราก็ต้องมาดูรายละเอียดว่าเป็นพระถอดพิมพ์หรือเปล่าถ้าพระถอดพิมพ์พวกเนี้ยพวกรายละเอียดพวกนี้มันจะไม่คม แต่เนี้ย ถ้าของแท้ๆอย่างเงี้ยมันจะคมอันนี้ต่อให้ใช้งานจนตึกขนาดไหนมันก็ยังมีความคมอยู่ ดูนะครับ แล้วตรงเอวของท่านเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดีๆเหมือนเหมือนเหมือนมีสายประคตรัดแต่จริงๆแล้วไม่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 ใช่นะครับบางองค์ก็ไม่ติดแต่องค์นี้ติด แต่ว่าเนื้อมันกลับเนื้อมันกลับดำมันก็เลยมองยาก เนี่ยอย่างในในวงแขนพวกเนี้ยจริงๆต้องล่ำนี่นี่นี่ เพราะเส้นเพราะเส้นเส้นจริงๆอยู่นี่ แต่ถ้าเกิดเรามองตามรอยสึกมันก็ได้กลายเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้คือความสูงส่วนสูงที่สุด ส่วนไหนสูงที่สุดคือสึก เนี่ยอย่างใบหน้าท่านเนี่ย เอาดูดูดูตะแคงตะแคงให้ให้ให้เห็นนี่ ใต้ฐาน ใต้ฐานของท่านก็จะเป็นหล่อช่อ หล่อช่อเหมือนพระหลวงพ่อเงินแล้วนี่แหละแล้วตะไบทิ้ง แล้วถามว่าบางองค์ทำไมสั้นทำไมยาว ก็ ช่างเข้ากรอบสมัยก่อน เขามีกรอบมาตรฐานของเขา เขาไม่เขาไม่ขยายกรอบนะครับเขาจะจัดการกับพระเรา พระเราองค์ไหนเกินเขาตะไบพระเราทิ้งเลย อ่าบางคนจะเอารอยตะไบ ไปเทียบ กับ พระในหนังสือเอ๊ะทำไมตะไบของฉันมันไม่เหมือนกับตะไบในหนังสือเลยไม่มาตรฐานอย่าอย่าสงสัยพิมพ์ถูกเนื้อใช่ความเก่าใช่ก็ถือว่าแท้ แต่รอยตะไบเนี่ยบางบางพระเออเออร้านร้านเลี่ยมพระบางบางร้านเนี่ยจำไว้นะ เขามีกรอบมาตรฐานของเขาพระเราเข้ากรอบเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปทำร้ายกรอบเขานะเขาจัดการตะไบหรือไม่งั้นก็เจียเนื้อพระของเราทิ้ง บางองค์เนี่ย เท่าที่ผมเคยเจอนะ อย่างฐานเขาอะ ไปเข้ากรอบทองเลี่ยมทองกันทองน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่างบน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ บางองค์เนี่ย ฐานนี้ยังไม่มีเลย เป็นรอยตัดทิ้งแค่นี้ ก็เจอเคยเห็น รอยตัดทิ้งแค่นี้ก็มี โดยที่ว่าให้เข้ากรอบได้ รอยตัดทิ้งแค่นี้ก็มีแต่ถ้าสมบูรณ์จริงๆคือมันจะต้องมีสมบูรณ์แบบนี้ แบบนี้ยังไม่เคยเข้ากรอบทองนะครับ เพราะยังไม่มีตังเลี่ยม เลยเข้ากรอบพวกพลาสติกมั่งอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยอย่างหูหูหูฝั่งนี้ของท่านเนี่ย จำไว้เป็นเอกลักษณ์ ทั้งสองสองฝั่งนี่แหละมันมันมันไม่ใช่เส้นเดียวกันต่อกันมานะ มันจะมีสองเส้น มานี่จืดมาหยุดแล้วก็มาจึ๊กอ่าถ้ามองผิวเผินมันจะเป็นอีกอย่าง ถ้ามองหน้าตรงอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมนี่ มีหลายมิติ พระหลวงพ่อทาต้องส่องส่องหลายๆมิติ ด้านนี้เหมือนกันนี่ด้านนี้ สังเกตบางคนบางคนมองแค่ภาพถ่าย นี่ผมจะส่องมิติหัวดู อันนี้ชิ้นบนตึกมาหยุดแค่นี้ชิ้นล่างมาเริ่มใหม่ อันนี้เรามองมองด้านนี้นะ แล้วค่อยๆพีคดู พีคดูมิติหูท่านจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่มุมมอง ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราสังเกตและเราได้จับองค์จริงถึงจะรู้ แต่พระพระแท้ๆเนื้ออย่าลืมนะเนื้อเนื้อต้องเป็น เหลืองอมเขียวแบบนี้บางคนเห็นสีแดงแป๊ดเลยก็มีเพราะไอ้นั่นเนื้อไม่เปิด เนื้อยังไม่ได้เปิดอันนั้นคือคราบคราบ คราบเอคราบเดิมของเขา แล้วก็จำไว้อย่างคือว่าฟันเฟืองพวกนี้มันต้องคม เหมือนเฟืองเครื่องจักรอะเนี่ยเหมือนสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์เราอะคมกริบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผ้าถอดพิมพ์มันจะไม่คมแต่ตรงเนี้ยมันมันไม่ได้ล้างเอาคราบเอาเอาคราบออก ไอ้สีดำมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นถ้าเกิดล้างให้กลายเป็นเนื้อเหลืองๆเหมือนกันเหมือนเหมือนกับ เนื้อแดงๆหรือว่าเนื้อที่ว่าพระโดนใช้ ธรรมดาทั่วไปพวกนี้จะขึ้นหมดเลยคมกริบ เนี่ย จุดหลักๆที่ว่าผมดูนี่นี่ผมจะดูแค่ จุดนี้ อ่า แต่เส้นนี้ เส้นนี้จะโค้งขนาดไหนไปตกตรงไหน แล้วแต่ไอ้นี่เขาเรียกมีหู ส่วนไอ้เนื้อเนื้อตรงเนี้ยเนื้อตรงนี้เนื้อเกินเขาตะไบทิ้งไป แต่บางองค์หล่อมาไม่มีเนื้อตรงนี้เขาก็ไม่ต้องตะไบ เนี่ยรอยตะไบต้องเก่าเนี่ยทำไมเอาทำไมตะไบตรงนี้เก่า ตะไบตะไบตรงนี้สีออกเหลืองก็ตรงนี้มันนูนกว่าหรือโดนสัมผัสไปสัมผัสมา ไอ้ไอ้คราบดำๆคราบ ไอ้เนี่ยพวกเนี้ยมันก็เลยผิวต้องเปิด เขาเรียกผิวเปิดเรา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 มองแค่นี้ก็ก็พอ อ่าแม่พิมพ์หน้ามีความแคบกว่าแม่พิมพ์หลังมีความกว้างกว่า อ่า แล้วดู ดูพวกตัวยันด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ต้องตั้งอย่างนี้นะ จะไปจะไป slope จะไปอะไรไม่ได้นะ ต่อให้สึกแค่ไหน ก็จะต้องตั้งเพราะ เพราะเป็นเป็นไอ้ master masterpiece ไม่ใช่ว่างานที่ว่า แกะออกมาใหม่หรือว่าก๊อปปี้ แล้วด้านหลังเนี่ยสังเกตดูมันจะเบี้ยว มันจะเบี้ยวนะ ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้จะไม่เท่ากัน แล้วไอ้เส้นเนี้ยมันจะเหมือนเปลวเพลิง มันจะขึ้นมาแบบไม่เท่ากัน มันต้องสังเกตดีๆ แต่จำจำพื้นผิวให้ได้ก่อนแล้วกัน พื้นผิวกับไอ้เนี้ย ลักษณะของไอ้ พวกยันพวกเนี้ย แล้วก็รอยตะไบ เนื้อ รูปแบบของแม่พิมพ์ แต่ถ้าสวยก็เนี่ยเล่นกันหลักแสน ตรงนี้หลักหมื่นก็โอเคแล้ว แล้วเนี่ย ถ้าไปเจอรอยขีดขีดอย่างเนี้ย มันไม่ใช่เป็นตำหนินะแม่พิมพ์นะ บางบางองค์อาจจะมีรอยขีด ตรงนี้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  หรืออาจจะตรงนี้ตรงนี้หรืออาจจะเป็นหน้าพระ ไอ้นั่นแหละแท้เก้าสิบเลย เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นบางคนเขาเรียกเส้น เส้นอะไรอะไรไม่รู้ภาษาเขามีมีเยอะ ไม่อยากจะจำหรอกแต่ว่าให้ให้เราดูเป็นพื้นฐานเท่านั้นเอง ว่าพระหลวงพ่อทารุ่นสองเนี่ย ถ้าจะเล่นจะหาจะหาพระแท้เนี่ย เราต้องส่องทุกมิติ แม้แต่การที่ว่าตีลังกาส่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องส่อง ส่องดู เส้นนี้มีไหม เพราะผมจะใช้ไม่ไม่ไม่กี่หลัก เพื่อในการดู เพราะอย่างเราจะซื้อพระเขาอ่ะเราก็มีเราก็มีสิทธิ์ในการที่ว่าจะตีลังกาส่อง นอนส่องแล้วก็ยังนอนส่องได้เลย เขาไม่พอใจขายแล้วก็ไม่พอใจซื้อใช่ไหมเงินเรา พระเขา อ่ะถ้าเกิดใครชอบ คลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหากล้องดีกว่านี้หน่อย อันนี้เอาเอาเอามาโชว์เพิ่งจะแกะกรอบพลาสติกที่เลี่ยมไว้ บางคนถามว่าโอ้โหซื้อปืนมาใหม่นี่ลองได้ไหมพี่โอ้โหอย่าไปท้าหลวงพ่อท่าน ถ้าถึงคราวซวยขึ้นมา แล้วท่านโดนดักทำร้ายดักโดนยิงแล้วท่านโดนยิงตาย เดี๋ยววิญญาณท่านจะนึกถึงว่าโอ้กูไม่น่าปากพล่อยเลยไม่น่าไปท้าหลวงพ่อท่านเลย ใช่ไหมครับฝากไว้กับคนที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ พวกพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ถ้ายังไม่เคยเล่นพระแท้อย่าปากอย่าปากเสียครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านต่อให้พระท่านมรณภาพไปเป็นร้อยปีแล้วนี่ร้อยกว่าปีแล้วนะโลหะ อันนี้โลหะร้อยกว่าปีแล้ว โลหะจะรุ่นรุ่นเดียวกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลาน เนี่ยเพราะว่าจะใช้สูตรสูตรในการหล่อเหมือนกัน แล้วเอกลักษณ์ของพวกนั้นจะมีพวกเม็ด เนี่ยพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายพวกอะไรเนี่ยพวกเม็ดแร่ถ้าเราส่องส่องกับไอ้แสงแดดจริงๆอ่ะ พวกเนี้ยจะมีมีพวกเม็ดลงเม็ดแร่ขึ้นตามหลุมตามบ่อเนี่ยแต่อันเนี้ยมันใช้โทรศัพท์ ถ่ายมันก็เลยมองเขาเนี่ยแห่สะท้อนแสงไว้แป๊บเนี่ย พวกเนี้ย พวกนี้จะเป็นพวก พวกไอ้ส่วนผสมของเขา เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ย อาจจะเป็นพวกแร่เหล็กน้ำพีพวกอะไรเนี่ยผสมอยู่ในเนี้ย คือมันไม่ใช่ทองเหลืองบริสุทธิ์แล้วกัน แต่ทองเหลืองสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เอาทองเหลืองบริสุทธิ์มาทำเขาใช้ทองแดงผสมกับสังกะสี มันถึงจะออกมาเป็นทองเหลืองเขาไม่ได้ไปซื้อทองเหลืองจากร้านโลหะเอามาหล่อเลยเข้าใจไหมครับ และที่ว่าผมบอกให้สังเกตหูหูมันจะมีสองส่วนฝั่งนี้ตึงมาหยุดแล้วก็มาอีก ถ้าเรามองใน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 มุมตรงในการถ่ายรูป เป็นอีกอย่างฝั่งนี้เหมือนกัน มันต้องส่องส่ององค์จริงเนี่ยจะมีสองส่วนเนี่ยนะ ส่วนบนมาหยุดแค่ตรงนี้ตรงนี้มีส่วนล่างแต่จริงๆเขาเรียกใบสีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราเราไม่สังเกต ความที่เราไม่ชำนาญในการส่องจริงเราจะมองเป็นเส้นเดียวกัน มันต้องส่ององค์จริงมันถึงจะเห็น เนี่ยเห็นไหมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยอย่างนี้เราเห็นว่าอีกเส้นหนึ่ง พอเราพลิกตะแคงไปอีก อ้าวมันกลายเป็นอีกสองเส้นไปแล้ว เห็นไหมครับ ความพิสดารของความ ความเป็นพระหล่อโบราณมันอยู่ตรงนี้ อย่าไปมองแค่ภาพ เราถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้ส่ององค์จริงอย่าตัดสินพระแค่ภาพที่เขาถ่ายมาให้เราดู ว่าเฮ้ยทำไมพิมพ์ไม่เหมือนเลยหูไม่ใช่ นี่องค์เดียวกัน ดูดีๆ แค่พลิกไปแค่ไม่กี่องศา เส้นเปลี่ยนไหมครับ เห็นหรือยัง ตรงนี้แหละ ฝึกความชำนาญของเรา จำเนื้อให้ได้ จำลักษณะโครงพิมพ์ให้ได้ เดี๋ยวเราก็ไปถึงพระแท้เองแหละ อ่ะเดี๋ยวผมฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อันเนี้ยเป็นพระแท้ในใจของผมเลย แล้วก็ใช้อยู่ด้วย หายห่วง แต่อันนี้มีห่วงนะครับ ห่วงยังอยู่ หายห่วงหมายถึงว่า หายห่วงเรื่องประสบอุบัติเหตุ เรื่อง ตายโหง เรื่องอะไรเงี้ย สบายใจได้เลย ถ้าแขวนตรงนี้แล้วปลอดภัยครับ สวัสดีครับ